ทุกคนดูปราสาทตรงนี้มันสวยมาก เอาอยู่ติดภูเขาดู ทุกคนสวยจริงๆ แล้วมี ธารน้ำข้างๆปราสาทด้วยทุกคน มันสวยมากอะ แล้วตรงนั้นก็มีที่นั่งด้วยนะทุกคน นั่นมีโต๊ะให้นั่ง สวย แล้วก็มีสะพานให้เดินด้วยทุกคน ดูสะพานเดิน มีทางให้เดินด้วยทุกคน มันว้าวมาก บรรยากาศข้างนอก ข้างนอกกล้องอะทุกคน มันสวยจริงๆนะคะ มันสวยมากอะ มัน ไม่รู้จะบรรยายยังไง แล้วมันไม่มีแดดอะ คือทุกคนดูภูเขา ดู โอบล้อมด้วยธรรมชาติ โอบล้อมด้วยภูเขา คือ ดีสุดจ้า นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นงานตั้งแต่แฟนแฟน ที่เราเข้าใจนะ น่าจะตั้งแต่สมัยเริ่มคิดคริสตกาลหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ เป็นงานของคนในสมัยก่อนนะทุกคน นี่เลยเขาก็จะมี ตรงนี้ให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นของคนสมัยก่อนเด้อทุกคน เข้ามาเมื่อกี้ตกใจ คิดว่าคนจริงๆ ประมาณนี้นะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ นี่ทุกคนคล้ายๆคันไถบ้านเราเลยอะเนี่ย ที่เทียมเกวียนอะไรอย่างเงี้ย นี่เลย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือคือทางเข้าปราสาทเด้อทุกคน ดู มันสวยมาก ไปทุกคน โอ้ย sorry ขอโทษเด้อทุกคนเดินตึกตักตึกตัก ว้าว ทุกคนดู มันสวยมากค่ะ beautiful อันนี้เดินเข้ามาข้างในตัวปราสาทนะทุกคน นี่เลย บางห้องเขาก็จะเปิดให้เข้าไปดูได้นะทุกคน นี่เลยคือมันเก่าแก่มาก แล้วถามแฟนว่าประมาณพันปีได้ไหม แฟนบอกว่าได้นะทุกคน คือ คงสภาพไว้ได้แบบดีมาก เริ่มต้นตั้งแต่ปีพันสองร้อย สิบหกอะทุกคน นี่เลยปราสาทหลังนี้เลยทุกคน มันคลาสสิกมาก มันดีมากเลย ทุกคนดู ทุกคนดู มันดูมีความขลัง ดูมีความแบบ ลึกลับซับซ้อนมาก เพราะว่าปราสาทมันใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้เข้ามาอีกที่หนึ่ง นี่ มันดูคลาสสิก มันดูขลัง มันดูแบบ วื้ออะไรประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆนะคะ
Gut, da fangen wir zunächst mit der Baugeschichte vom Schloss an.
No photo. He say when you can make photo.
Das Schloss Herberstein ist
โอเค อือฮึ
Make photo inside. Yeah.
hat auch vor kurzem Nachwuchs bekommen. Äh, wir stehen hier auch im Bereich, wo damals der zweite Wehrgraben unterhalb war, bis im Jahr sechzehnhundert circa, da hat man hier einen großen Graben gehabt und zu der Zeit ist es
Yeah, how much
Also wir sind jetzt in der Haus.
Gestern.
Und wie gesagt, hier geht es dann weiter zur originalen Küche hinein. Wie gesagt, hier wurde tatsächlich gekocht früher. Grundsätzlich ist es so, im Jahr achtzehnhundertsechzig, da ist die Familie Herberstein wieder ins Schloss eingezogen, hat dann wieder fix gelebt hier. Und ab dem Zeitpunkt wurde hier sehr viel renoviert, sehr viel umgebaut, hat man auch viele Möbel hergestellt, Kamine und auch Küchen insgesamt. Hier gibt es aus der Zeit und das war die Hauptküche hier. Also achtzehnhundertsechzig erbaut worden und circa hundert Jahre lang verwendet worden. Dort an der Wand, da hängt übrigens auch so ein kleines Bild auf, das hat man
ทุกคน อันนี้เรากำลังจะ เดินลงไปที่แม่น้ำนะคะ ที่เราถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดูทางเดินเด้อ อันนี้เป็นทางที่ เราเดินลงไปตรงแม่น้ำนะทุกคน ก็เป็นทางชันๆลงมาแบบนี้นะคะ จากปราสาท เมื่อกี้ทุกคน เอ่อ เราถ่ายมาให้ดูได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าบางห้องเขาก็ไม่ให้ถ่ายเนาะ แต่ทุกห้องอะที่เราเข้าไปชมในปราสาทอะทุกคน มันมีความหมายทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็ ประวัติศาสตร์ปราสาทหลังนี้คือยาวนานมากทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปถามแฟนแล้วก็จะสรุปเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดินเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราถ่ายวิวให้ดูค่ะ
More, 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 more.
อันนี้รอบนอกนะคะ ที่เป็นทางเดินลงมาตรงแม่น้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เป็นหินเป็นปราสาทแบบนี้เลยนะคะ เหมือนก็คือปราสาทสร้างอยู่บน ภูเขานั่นเองทุกคนดู นี่มันสวยมาก คลิปนี้ที่ทำให้ทุกคนได้ดูก็คือคลิปยาวอีกแล้วนะคะทุกคนไม่อยากจะตัดช็อตใดช็อตหนึ่งออกไปเลย คืออยากให้ทุกคนแบบว่า ได้เห็นจริงๆว่าเฮ้ยมัน Amazing มาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้เราเดินลงใกล้จะถึงแล้วเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวไปนั่งกันเด้อ วิวสวยๆเด้อ ลำธารมันอยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูสัตว์เด้อ แต่ได้ความรู้แบบว่า เพราะว่ามัน เพราะว่าที่เนี่ยค่ะ เขามีประวัติศาสตร์ยาวนานเนาะ แล้วเขาก็เปิดให้แบบว่าท่องเที่ยวมีสัตว์มากมายดูดิทุกคน เนี่ยมันคือเดินมาจะรอบปราสาทแล้วนะ รอบปราสาทแล้วนะคะ เนี่ย เป็นทางเดินมาแบบเนี้ย บรรยากาศดีมาก เย็นมาก เดินรอบปราสาทแล้วเด้อ เดี๋ยวจะมีเนี่ย ถ้าพ้นจากตรงนี้ไปทุกคนก็จะเห็น มีที่นั่งนะคะ นู่นเลย นู่นข้างบน อันนู้นคือข้างบนสุด ที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ มีแดดนะทุกคน แต่คือไม่ร้อนเลย เดี๋ยวเราให้แฟนถ่ายรูปตรงนี้ให้ดีกว่า นี่ทุกคน เป็นไง My God สวยมาก ทุกคน เราคิดว่าน้ำมันคงเย็นมากๆเลยนะคะ นี่ ทุกคนดู มันสวยมากเลย ทุกคน เดินลงมานั่งตรงนี้นะคะ ที่เราชี้ให้ดูตอนแรกเนาะ ที่เราบอกว่ามันจะมีที่นั่งใช่ไหมทุกคน หายเหนื่อยแล้วทุกคนดู ปราสาท สูงมาก ล้อมรอบด้วยภูเขาแล้วก็แม่น้ำแบบนี้เลยทุกคนดู ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ เฮ้ย บรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวถ้าเรานั่งตรงเนี้ยหาย หายเหนื่อยแล้วอะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์แล้วแบบ นิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งเห็นสัตว์ได้แค่ไม่กี่อย่างไม่กี่ตัวเองเด้อทุกคน เดี๋ยวไปตัดคลิปแล้วก็โพสให้ทุกคนได้ดูเด้อ เย็นมากทุกคน บรรยากาศดีมาก นี่ทุกคนมีที่นั่งริมแม่น้ำแบบนี้เลย สวยมาก คลิปนี้อาจจะยาวเด้อ ไม่อยากตัด